สวัสดีครับ มาพบกันเป็นประจำทุกวันนะครับกับช่องธนวัฒน์ Channel นะครับ วันนี้นะครับก็จะมานำเสนอการผูกเชือกนะครับ ผูกเชือกไว้เพื่อ ดึงนะครับหรือฉุดนะครับ อย่างเช่นรถ เราเสียรถเราพังนะครับเราก็จะสามารถใช้ วิธีการผูกแบบนี้นะครับ ผูกนะครับ แล้วก็ ผูกเสร็จแล้วดึง แน่นนะครับ แต่เวลาเราแกะก็จะแกะอย่างง่ายดายนะครับ วิธีทำก็ดูเลยนะครับ นี่คือปลายเส้นสั้นนะครับ นี่เป็นเส้นยาวนะครับ แล้วก็จะ งอเส้นยาวมาอย่างนี้นะครับ ทบมาอย่างนี้นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็เอา เส้นสั้นนะครับ พันไปรอบนึงนะครับ แล้วก็เอา ปลายเส้นสั้นนะครับ สอด ลงใต้เส้นยาวนี้ครับ แล้วก็งอ เขาครับ สอดเข้าไปในรูนี้นะครับ แล้วก็ดึงนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ เราก็สามารถ ถ้าเราจะลูดเราก็ลูดได้นะครับ สามารถลูด เข้าไปได้นะครับ นี่นะครับ ก็เป็นการผูกที่แน่นนะครับ แล้วก็ เวลาเราแกะนะครับ ก็จะเป็นการแกะง่ายนะครับ ดูครับ ดูการดึงนะครับ ไม่มีหลุดนะครับ นี่ครับ โยกเลยนะครับ ดึงไม่มีหลุดนะครับ ดึงใช้น้ำหนักเยอะเลยนะครับ แล้วตอนเราแกะนะครับ ก็จะ แกะง่ายนะครับ ดูนะครับ มันก็จะดึงหัวเงื่อนนี้นะครับ หลุดนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับ จะมีประโยชน์ ต่อท่านผู้ชมนะครับ ถ้าชอบก็กดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ